ร้อยวินาที News Idea วันนี้จะพาไปพบกับวัสดุ laminate คุณภาพที่ให้ทั้งความสวยงามสำหรับคนรักงานวัสดุปิดผิว และโดดเด่นเรื่องความคงทนปลอดภัยในการใช้งานอีกด้วย กับแบรนด์ duropal ครับ duropal ภายใต้การสร้างสรรค์ผลงานของบริษัทสยามวูดแลนด์จำกัด ซึ่งเป็น laminate แรงอัดดันสูง High Pressure Laminate คุณภาพสูงจากประเทศเยอรมัน ซึ่งถูกออกแบบให้มีผิวหน้าและผิวสัมผัสที่โดดเด่นอย่างมีเอกลักษณ์ เหมาะสำหรับใช้ในงานตกแต่งภายในครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในพื้นที่ที่ต้องทนต่อความร้อนและความชื้นสูง นอกจากนี้ยังเป็นผลิตภัณฑ์ที่ปลอดภัยต่อผู้ใช้งาน ซึ่งเหมาะสำหรับการใช้งานที่เราต้องใช้พื้นที่สำหรับเก็บอาหาร เตรียมอาหารและปรุงอาหารครับ ใครที่กำลังมองหา High Pressure Laminate คุณภาพสูง สามารถพบกับ duropal และ wazzadu อีกมากมายได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท wazzadu ดอท คอม ได้เลยครับ และในครั้งหน้า ร้อย วินาที News Idea จะมีเรื่องราวอะไรดีๆมาฝากกันอีก ต้องคอยติดตามนะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ